สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ นครแดงโปรโมชั่น มาเที่ยวครับมาเที่ยวปัตตานี เห็นพี่น้องมุสลิมเพิ่นกำลังเอา
ไป
ลิงอาบน้ำพอดีครับ
ไป
โอ้ ออกกำลังกายออกกำลังกายใช่ไหมครับเนี่ย ออกกำลังกาย
เวลาขึ้นมันจะเหนื่อย
อ๋อ
ให้มันอาบน้ำว่ายน้ำ
ขึ้นมะพร้าวเสร็จจากขึ้นมะพร้าวก็มาว่ายน้ำอาบน้ำ
ครับ ไป เหนื่อยแล้ว
พอยังพอยัง
พอแล้วเหนื่อยแล้ว
พอแล้วไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับ อ๋อนี่ ชื่อซีซ่านะ
ครับ
อายุ3 ปี รับจ้างขึ้นมะพร้าวได้ลูกละ2 บาท
ครับ
อายุกี่ปีแล้วครับตัวนี้
3
อ๋อนี่อายุ3 ปี รับจ้างขึ้นมะพร้าวอย่างเดียวนะ
ครับ
วันๆนี่ขึ้นได้กี่ลูกครับ
นี่500 ลูกได้ประมาณ
วันนี้500 ลูกร้อยลูกก็ลูกละ2 บาทก็ได้1,000 บาทแล้ว ทำทุกวันเขาไหวไหม
มันก็แล้วแต่มะพร้าวครับมันมะพร้าวไม่ก็เยอะครับ
อ๋อ ถ้ามะพร้าวเยอะก็ได้เยอะ
ได้เยอะครับ
แต่ดูแล้วนี่ตามมะพร้าวแต่เขาก็
ครับ
ทำไหวนะวันหนึ่งเนี่ย
ไหวครับ
นี่ครับคืออาชีพลิงขึ้นมะพร้าว เอ๊ะลิงนี่ จะได้อายุถึงกี่ปี
อายุมันก็10 กว่าปีครับ15 ปี
15 ปี อ๋อ15 ปี แต่มันก็นี่ยังไม่โตเต็มที่นะ
ยังครับ ปีหน้าเก่งกว่านี้
อ๋อเหรอครับ
ครับ นี่มันยังเล็ก
นี่เขาเรียกลิงพันธุ์อะไรครับเนี่ย
กังครับ
ลิงกังลิงกังถ้าหางยาวนี่เลี้ยงได้ไหม
มันเลี้ยงได้แต่ความจำมันน้อย
เขาเรียกลิงอะไรตอนนั้นหางยาว
ลิงหางยาวไอ้พวกลิงเสนลิงอะไรมันความจำมันสั้น
โอลิงเสน อ๋อฝึกยากฝึกยาก
มันฝึกมันจำแป๊บเดียว ไอ้พวกนี้มันจำแล้วจำเลย
หากินได้ตลอด
ครับ
ชีวิต ซีซ่า โอ้นี่ซีซ่าเนี่ย เขากินอะไรครับ
กินข้าวกินกล้วยครับ
โอ้กินข้าวกินกล้วยธรรมดานะ
ถ้าว่าปีนครับถ้าปีนเยอะๆก็ไข่สุกนะ
อ๋อมีเสริมไข่ให้ด้วยเพิ่มพลัง
ครับเสริมไข่เสริมนม
อ๋ออุ้ยหนาวหนาวต้องเช็ดไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องครับ
ครับนี่แหละครับคือชีวิตของพี่น้องทางภาคใต้มันก็สิมีลิง ใส่ขึ้นบักพร้าว เอ๊ะมีบางพันธุ์ก็ขึ้นอะไรนะ
ขึ้นสตอ
ขึ้นสตอ
อันนี้ก็ขึ้นได้ครับอันนี้ก็เก่งขึ้นสตอขึ้นลูกเนียงเก่ง
อ๋อ เพิ่น ลูกเนียงลูกสตอมันต้นใหญ่สูงคนขึ้นบ่ไหวก็สิใส่ลิง
ครับอันนี้ก็ขึ้นเก่งขึ้นได้
ต้องสอนทั้งสองอย่างเลย
ไม่ถ้าว่าสอนออกมะพร้าวแล้วพอขึ้นอย่างอื่นเรา ให้มันเอามันก็จะพยายามเอานู่นเอานี่สเปะสปะไปก่อน
อ๋อ
แต่ถ้ามันเอาลงมาเราก็มันเก่งก็
ก็ให้ก็สอน
มันก็คราวหลังมันก็เอาแล้ว
ครับครับขอบคุณมากครับผม ครับครับสวัสดี